ความรักที่หมดอายุ มันทำให้ผมเจ็บ แค่เพียงร่างกาย แต่เธอกลับมา และทำให้ผมเจ็บ ลึกไปถึงหัวใจ
อย่ากินเลย มันหมดอายุแล้วอะ
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดง หยุดทำท่าทางเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานหวานที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไง หยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ทิ้งฉันเกือบจะตาย บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันขอร้องจริงๆ ไม่รักก็ปล่อยฉันไป หยุดบอกฉันได้ไหม ว่าถึงยังไง ก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำร้ายใจ เธอไม่รักก็รู้ ก็รู้กันดี ไม่มีอะไรชดเชยมันได้หยุดถ้อยคำอ่อนหวานที่ล้วนแต่บาดใจ
ก็แค่สงสารน่ะ ก็แค่สงสาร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 น่ะ
บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันขอร้องจริงๆ ไม่รักก็ปล่อยฉันไป บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
กลับมาเรียบร้อย ยังอยู่กับศักดาทรเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ นี่คือสยามเด็กเล่น กิ๊บเก๋ยูเรกา
ขอท่า
สิ่งหนึ่งอ่ะฮะ
ขอท่า
นะ
นี่คือรายการสยามเด็กเล่น กิ๊บเก๋ ยูเรกา
น่าต้องสะบัดข้างนู้น
นี่
เอาเหรอนี่กิ๊บเก๋ยูเรกา
เออได้ไป
นี่เป็นสโลแกนใหม่ของรายการเหรอ
ครับผมมี
ใช่
จริงเหรอครับ
ทุกเดือนครับผม
เป็นเออเป็นเดือนละแบบเดือนละแบบเดือนนี้จะ
กิ๊บเก๋ยูเรกาอ๋อ
สโลแกนของรายการแต่
เป็นของกิ๊บเก๋ไง
อ๋
ท่าเต้นเนี่ยของอีพี่เลิน
ของขวัญกับกิ๊บ
อ
ครับผม ครับผม
<laughs>
เอ๊ะทำไมมีคำว่าอี
เออมันบังคับครับ นี่อีกสิ่งหนึ่งที่กิ๊บเก๋ของ
โอ้ย
Nat ศักดาทรคือ
เฮ้ยเป็นตัวอย่า
ครับ
เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปินที่มารายการของเรา
งที่ดีนะ ครับ
<laughs>
ไปลามาไหว้นี่ก็วัฒนธรรมไทย
อ่า
ถือว่าดีถือว่าดี
แล้วก็ไปที่ไหนเอ่ยเนี่ยอย่าลืมของฝากติดไม้ติดมือเพราะว่า Nat ศักดาทรเขาก็เตรียมมาให้เราด้วย
ขอบคุณพี่ Nat เอาให้พี่ Nat มอบอย่างเป็นทางการก่อน
ตรงนี้เราไม่ต้องการบอกศิลปินคนไหนที่มารายการของเรา
ไม่ต้องการ
ขอให้
ไม่ต้องการพูด
พูด แต่นี่คือสิ่งที่ Nat ศักดาทรทำให้รายการของเรา
ใช่โดยที่เราไม่ได้นัดหมายเลย
ไม่น่าเชื่อ
อันนี้เป็น อ่าอันนี้เป็นแฟน
ยังไงยังไง
เลย
แฟนคลับครับเตรียมมาให้
อันนี้แฟนคลับเขาทำให้ด้วย
ส่วนนี้พี่ทีมงาน
ทีมงานก็ทำให้ด้วย
ไม่มีเลยน้ำใจจากนักสัตว์ทรจริงๆแล้ว
ไอ้ no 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 ผมรู้อย่างน้อยคุณก็นั่งรถคันเดียวกับเขาตอนเขาไปซื้อ
เดี๋ยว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  แฟนคลับระบุไหมว่าแจ็คเยอะกว่าหรือเจริญเยอะกว่าแฟนคลับ
ฮะ
อืม
ระบุไหม
ไม่ได้ระบุนะ
เขาให้น่าเขาจะให้ทีมงานเหรอ
เขาคิด
ไม่ได้เกี่ยววีเจ
ไม่แน่นะ
เออเขาได้ให้ทีมงาน
เอามอบเอาพี่แจ็ครับมอบพี่แจ็ครับมอบ
เออ มอบเป็นอ
รับมอบ
ขอ่
า
ครับรับมอบ
บพระคุณมากครับ
และเราทำงานเราไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนพวกนี้อยู่แล้ว
ไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคยเลย
ไม่เลย
สามร้อยหกสิบองศาดีมากนะครับผมนะฮะเพลงเพราะทุกเพลงจริงๆหอม
<laughs> จริงใจครับทุกอย่างที่พูดจริงใจมาจากความจริงใจคือจากก้นเบื้อง เบื้องลึกของหัวใจ
จริงๆดีมากดีมาก
เอาพี่แจ็คเก็บก่อน
ดีมาก
อ่ะอีกอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสายมาถึงเรียบร้อยให้ให้พี่ Nat พูดหน่อยว่าอัลบั้มนี้เรามีทั้งหมดกี่แทร็ก
มีแปดเพลงนะครับก็เออจริงเราพูดอีกหน่อยดีกว่าก็คือแบบว่า
อืม
ในแปดเพลงนี้มันจะมีก็คือหนึ่งเป็น bonus track คือไม่มีพรุ่งนี้เวอร์ชันอะคูสติกที่อัดร้องใหม่ทำ
ครับ
ไอ้ยะ
ดนตรีใหม่หมดเลย
อื
ไอ้
ม
เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าบาดลึกลงไปอีกอ่ะ
ยะ ไอ้ยะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยนี่
ให้ดูว่ามันไม่ใช่ mock up นะจ๊ะ ของจริงกินได้เลยที่ให้เนี่ย
เฮ้ย
อ่ะกินกินกิน
ไอพี่แจ็คทำไมเป็นคนอย่างนี้ อย่าพึ่ง
จริงๆอะไร
พี่แจ็คพี่แจ็คอย่า
ลองด
พี่แจ็คอูย่าพึ่ง
เขาซื้อมาให้แล้วก็ลองดูซะหน่อยนะ
พี่แจ็คขอร้องพี่แจ็ค พี่อายแรงมากเลยอะ
ให้ให้ทุกคนรู้ว่าเออของศิลปินทุกอันของแฟนคลับทุกอันเรากินจริงนะครับไม่ใช่ว่าเออเอามาแล้วไม่กินก็
เรากินจริง
ก็กินจริง
อย่าไปสนใจมันกลับมาทางนี้คุณผู้ชมครับมีแปด
อ่ะ
track track พิเศษก็คือไม่มีพรุ่งนี้แบบอะคูสติกอัดใหม่ทำใหม่เล่นกีตาร์ใหม่เลย
ครับผม อ่า ใช่แล้วก็ในในในเจ็ดเพลงทั้งหมดเนี่ยครับก็นะค่อนไปมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเหมือนกันคืออยากแต่งทำนองเองห้าเลยในเจ็ด
อืมอืม แต่งทำนองเพลงห้าเลยครับอ่ะ
ครับผมอัลบั้มนี้ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันเพราะว่ายังมีอยู่เพลงหนึ่งที่ได้น้องแก้ว
ฝากไว้ด้วย อืม
มา featuring ด้วยนะครับตอนนี้หนึ่งสายก่อนดีกว่าฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตาครับ
อะไรนะ
น้องต้า
น้องต้าครับสวัสดีครับ
ชื่อน้องต้าเหรอ
ครับ
น้องต้าอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
น้อง
เอง
เอ้ยเป็นเป็นวัยที่ความฝันนั้นบังเกิดเลยนะสิบเอ็ดเนี่ย
ต้าน้องต้าเห็นพี่กิน น้องต้าเห็นพี่กินเค้กไหมครับ
<laughs> น้องต้ามีอะไรอยากจะพูดกับ
อะไรนะครับ
เห็นพี่เห็นเห็นพี่แจ็คกินเค้กอยู่ไหมครับเห็นไหมครับ
พี่แจ็คป่ะครับ
เห็นครับ
คิดว่ามันอร่อยไหม
ครับ
โอ้ผมว่างั้นๆอ่ะ
อ้า
เฮ้ยน้อง ดูถูกของที่แฟนคลับพี่เอามาเหรอ
ไม่ใช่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 เพราะมันถือไง
พูดเล่นพูดเล่น
เพราะไอ้แจ็คถือไง
หน้าหน้าอึ้งไปเลยนะหน้า
เอาอย่างนี้เอ่อน้องต้าโทรมาจากจังหวัดไหนครับ
พูดเล่น
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม
อ้าวคนเชียงใหม่เหมือนกันเลยเรียนโรงเรียนอะไรครับ
่
จิตตาครับ
อ๋อ
โรงเรียนอะไรนะ
ตา
อ๋อ
อ๋อฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อโอเคอ่ะไม่ไม่เป็นไรตอนนี้เชียงใหม่ฝนตกอยู่ไหม
ไม่ตกครับ
ไม่ตกน้อง
ไม่ตกแล้วเชียงใหม่เชียงใหม่น้ำท่วมหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ตกครับ ไม่ครับ
ไม่นะไม่เพิ่งไปมาเพิ่งไปมาครับอืม
ไม่ท่วมเนาะเพราะมันไหลลงมาหมดเลยใช่ไหม อ่ะ ตอบคำถามก่อนครับว่า อัลบั้มของพี่นัท มีทั้งหมดกี่องศาใช่ไหมพี่แจ็ค
อืม พี่
อัลบั้มของพี่นัท
ผมว่าดูแลของอยู่พี่
มีทั้งหมดกี่องศาน้องต้าตอบมาเลยครับ
สามร้อยหกสิบเอ็ดองศาครับ
รู้ได้ไง
นี่
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอางี้น้องเขาก็ดูรายการ <laughs> แล้วเขาเขาก็มีความคิด <laughs> มันไม่ยากขนาดนั้นเลย
ฉันแกล้ง ฉันแกล้งเด็กสิบเอ็ดโอเคปะ ไม่ได้ น้องต้าน้องต้า
<laughs> นี่
ครับ
น้องน้องต้ามีอะไรอยากพูดกับพี่นัทหน่อยหนึ่งไหมฮะ
นี่ เฮ้ย ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับ
ขอ ขอให้ออกเพลงใหม่ๆมา เยอะๆนะครับ
เออขอให้พี่นัทออกเพลงใหม่ๆเยอะ
จะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
เพลงใหม่มาเยอะๆนะครับ
ขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับเอ้าน้องต้าครับมาเปิดแผ่นป้ายกับพี่เจริญก่อนเลยนะว่ามีเก้าแผ่นป้ายพี่นัทชอบเลขอะไรวันนี้
ครับ เลขหนึ่งอ่ะ
พี่นัทยังชอบเลขหนึ่งเหมือนเดิม
มาทีไรก็เลขหนึ่งเอ้ย มีคนเลือกไปแล้วปะ
ยังยังยังอ่ะน้องต้าเลือกเลขอะไรครับมีเลโนโวเก้าแผ่นป้ายเลขแปดเปิดไปแล้ว
ไม่ต้องเชื่อพี่นะครับพี่ไม่ค่อยมีโชค
เอาเบอร์หกครับ
นั่นไง
เบอร์หกนะ Lenovo หมายเลขหกเป็น โอ้ย
อะไรอะ
ได้ ได้ฮาร์ดดิสก์เหรอ ดิจิตอลเป็น external เลยนะครับ
โอ
ม้อบให้ไปเลยห้าร้อยกิกะไบต์
มีประโยชน์ครับ
ที่ที่บ้านที่บ้านน้องต้ามีคอมพิวเตอร์ไหม
มีที่ทำงานแค่อย่างเดียวครับ
มีที่
มีที่ไหน
ที่ทำงานแม่
ทำงาน
ที่ทำงานแม่
อ๋อที่ทำงานแม่ไม่เป็นไรเอาไปเล่นกับที่ทำงานแม่ได้ใส่เกมไป
อ๋อ อืม
ครับ
เลย
ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับน้องต้าครับโอ้โหได้
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายน้องต้า
ของดีด้วยนะเนี่ยสุดอะวันนี้สุดอะ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเล่นเกมกัน ไอ้แจ็คไรเดอร์นี่มันแบบว่า
พี่โด่งกลับมาหน่อยพี่โด่ง
พี่นัทมีอะไรจะพูดกับกับกับพี่แจ็คไหมฮะมีอะไรจะพูดกับพี่แจ็คไหม
ก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับ
เอางี้
นาทีเงียบงัน
เอางี้
รู้แล้วว่าสายไป
ขาย ขายเพลง
ไหนๆก็ไหนๆช่วงหน้าเรามีของกินแล้วเหลือแต่มีมีเพลงเพราะๆฟังไหมเดี๋ยวช่วงหน้าให้พี่
เออ
อ่า
Nat ร้องสดด้วย
แล้วเราก็กินไป
เรากินไปด้วยก็มีความสุขไปด้วย
อ่า
ดูดีจังเลยอ่ะ
เออแล้วก็
เป็นผู้ชมเป็นผู้ชม
เออแล้วก็ฟังนัทศักดาทรร้องเพลงสวยๆเราฟังหูยอะไรมันจะมีความสุขไปกว่านี้
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นที่บ้านใครยังไม่มีเค้กไม่มีขนมปังไปหาซื้อมาเดี๋ยวนี้นะครับ
รีบเลยรีบเลย
แล้วเดี๋ยวหลังจากเพลงนี้จาก ทู พี เอ็ม ครับจะกลับมาเจอ Nat ศักดาทรกับการโชว์สดๆที่นี่สยามเด็กเล่น Hands Up ทู พี เอ็ม ไปดูเพลงนี้กันก่อนครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ Lenovo คอมพิวเตอร์นวัตกรรมระดับโลกด้วยครับสำหรับชั่วโมงแรกของเราขอบคุณมากครั้
เย ขอบพระคุณครับ
บ